Hello guys สวัสดีทุกท่านนะครับที่อยู่กับลุงกบนั่นเอง วันนี้มาปรับอารมณ์กันกับ ลองเอามาเอาหาอะไรมาตัดเลี่ยนกันนอนกันหน่อยครับกับเกม Roblox กับ map ชื่ออะไรวะ ไม่รู้อะเดี๋ยวผมทิ้งชื่อไว้ใน description ใน description ไว้เองนะครับ ว่าเป็น map มันชื่ออะไรครับผมจำชื่อไม่ได้ เอาเป็นว่าเราเป็น map ที่เราสามารถนะฮะเดินเข้าไปใน อันนี้แล้วเราสามารถโดดเข้ารูปภาพอะไรก็ได้เลยนะครับผม อย่างเช่น รูปนี้ กุสตัฟแคมิน The Kiss Lover นะครับโอเค ผมก็โดดเข้าไป ปิ้งเฮ้ย เราโดดเข้ามาแล้ว ก็โดดเข้าไปเลย นี่ไงชื่อ map Art Leap อะไรวะ River โอ้โห กระตุกกระตุกกระตุก โอเค กลับมาแล้ว โอเค frame rate ผมก็กลับมาแล้ว นี่ โอเควิธีไปครับ เราต้องไปข้างบนนั่น ไปตามทางเลย เดินเลย กูเดินเลย เฮีย เขาบอกว่าให้ complete 3เกม อ๋อ artwork อันนี้คือ artwork fact นะครับ คือความรู้เกี่ยวกับงานเว็บกุสตัฟคิม คิริมอ่ะคิริม ชอบในรูปร่างของวงกลม spiral spiral นี่คือแบบ การหมุน วงหมุน แล้วก็สี่เหลี่ยม แล้วก็ เอ๊ะ rectangle นี่มันสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมธรรมดาวะ เออสักอย่างอ่ะโอเคก็สี่เหลี่ยม ในความจริงแล้วมันมีรูปร่างมากมายในนั้นส่วนใหญ่จะเป็น square ในภาพรูปภาพสี่เหลี่ยม โอเคมาไม่ทันเสียเวลาไปเล่นกันดีกว่า โอเค10ขนนกเท่ากับ อันนี้1มันโอเคไปเล่นกันเลยไม่เสียเวลาแล้ว กด hold piece to jump และดาว เพจ jump อ๋อโอเค โอ้ยเชียเชียเชียเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อึบ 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 โอ้โหยากกว่าที่คิด เออ 3แล้วไอ้ เอ้ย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  เออ เอ้ยเคียวแม่งเอ้ยเอาใหม่ ได้สัก10อันก็น่าจะพอใช่ไหม10อันนะ1อัน2อันเฮ้ยเพลินเพลินเพลินเหมือนเล่น Flappy Bird เลย อึบอึบ อึบอึบอุ้ยอึบ โอ้ยสัตว์ สกิดนิดเดียวเองอีเวน ตื่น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 เอ้ยชะเอ้ยชะ เอ้ยโอ้ยกูโดนตอนไหนโดนอีกแล้วไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย กูโดนนิดเดียวเอง เกมนี้งานศิลป์ดีมากนะเนี่ย คนสร้างเขาก็ค่อนข้างครีเอทีฟนะ โอเค อึ๊บ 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 เมื่อกี้เกือบโดนเกือบโดนเจ๊ ได้แล้วได้แล้วโอเคงั้นไปต่อ โอเคบอกให้ไปตรงนู้นต่องั้นผมไปตรงนู้นต่อดีกว่า เน้นทำภารกิจเป็นหลักนะครับท่านผู้ชม โอเคโหภาพสวยมากนะ เหมือนออกจากเหมือนคนสร้างเขาชอบงานศิลปะในมิวเซียมแล้วเหมือนเขาจินตนาการออกมาในความคิดของตัวเองฮะ ก็อยู่ดูดีนะออกมาดูดี โอเคมันมีความรู้มันมีแล้วไม่มีความรู้เรื่องรูปภาพด้วย เอาละมา ให้โดด obby โอ้ obby เหรอ ยากไม่ยาก obby ไม่ยากมั้ง นะไม่เคยเล่นไม่ค่อยได้เล่น obby เท่าไหร่ด้วย เฮ้ยอันนี้ ไอ้ยาเฉยๆ อึ๊บไอ้ยาเฉยๆ เดี๋ยวเอาอันนั้นก่อน เรียบร้อย อึ๊บ นี่ไงเอ้ยไอ้สัตว์ เย้ย เองนิดเดียวเอง เฮ้ยนิดเดียว ไม่ มันมีอันนึงอ่ะที่เขาจบกันพอดีเป๊ะอันไหนวะอันนี้วะ ใช่ มันมีอันนึงที่มันจบพอดีเป๊ะ นี้อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้ ฮึบโอ้โหไม่ทันแม่งเอ้ยเอาใหม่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  ใจเย็นใจเย็นรอบนี้ใจเย็น เชี่ย ตอนนี้ต้องใจเย็น เย็นแล้วคิดเยอะๆ ไอ้โอ้โห เหมือนจะง่ายนะเหมือนจะง่ายอึ๊บโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย ผ่านเฉย ได้ไงวะ อย่างนี้ ปึ๊บโอ้แม่ง
One eternity later.
โอ้ย เชี่ย ใจเย็นใจเย็นไอ้พวก ใช่ดิ ไอ้กบเอ้ยอย่างนี้เลย นี่ไง มันจะมีทางอะไรวะ ที่เส้นทางมันจบกัน ต้องหาก่อนดูก่อนดูก่อน เส้นทางที่มันมาจบกัน ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ทางมันจบกัน ต้องหาเส้นทางที่มันจบกันอยู่ ไกลละไกลละ มันมี pattern เหมือนผมเห็น pattern อะไรสักอย่าง เอ้ยโอ้โหย ผ่านได้ไงวะ ผ่านเร็วอู้ เชี่ย เอ้ยไอสัตว์ คุณตีน คุณตีนกูแล้ว โอเค ลมอะไรอะ อ๋อ นี่ใช่ป่ะ เอาไม่โดน เอ้ยเอ้ย ทางนั้น เป็นซะอย่างนั้น ปึ๊บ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 โอเคเอา โดดลงมาใหม่โอเคได้ละได้ละ ขนนกต้องเก็บให้หมด20 อัน เฮ้ย เมื่อกี้กูยังไม่ได้เก็บอ่ะ ยังอีกเหรอ เอาใหม่ เก็บใหม่เก็บใหม่ ได้แล้ว โอเค ต่อ โอเคไปต่อ โอเค save โอเคทีแล้วทีแล้ว เก็บต่อ เช็คดิไม่น่ามีเนาะโอเคผ่านละ เก็บให้ได้ครบ20ก็จะผ่าน โอเค ถึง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 โอเค เก็บขนนกให้หมด20 อันใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงความจริงแล้ว ดูก่อนมีขนนกตรงไหนบ้าง โอเคข้างบนตรงนี้ ข้างล่างมีขนนกไหม สงสัยว่า ตัวก่อนเช็คก่อน ยังมีเนาะ ยังมีนะ มี โอเคไม่มี ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรใช่ป่ะ ไม่แต่มันโดดได้นะมันไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ย มีอะไรใช่ไหม สงสัยไม่น่ามีเนาะไม่มี สงสัยว่ะขี้สงสัยครับโทษทีครับเป็นคนที่สงสัยครับ โอ้โหเชี่ย โดดพลาด กรรมของกู อ่ะ โอเค เอาแล้วโอ้โหขนนกเพียบเลย โอ้โห ปึ๊บ นี่แหละ สูตรนี้เลย โดดเข้านี่โอเค แล้วก็อึ๊บ โอ เค ขนนก ข้างบน เอาแล้วเอาแล้ว อุ้ย เฮ้ยอะ เฮ้ย ผ่านแล้ว โอ้ เหลือเกมสุดท้ายเกมสุดท้ายแล้ว มา เอาให้จบจบให้ไว เอาให้จบจบให้ไว มาเกมสุดท้าย let's go Elixir of Love น้ำยาแห่งความรัก The Lover Rotate ผ่าน Lover to Meet โอเค โอเคโอ้ยเกมนี้ง่ายง่ายทำไมกูไม่เล่นเกมนี้ก่อนวะ ความรักที่บอบช้ำ ง่ายง่ายง่าย คอยพัดพาลอยลงไป ฉันจะรัก โอ้ โอเค เรียบร้อย easy โห แม่ง <laughs> ด่านที่นี่แม่งง่ายกว่าสองด่านที่แล้วอีก โอเคท้าย อ่า ฮะอ่าฮะอ่า อ่าฮะ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ตรงนี้ได้แต่ปัญหาคือของผู้หญิง มันไม่มีอันนี้ ไม่มีทางไปต่อ เดี๋ยวนะ ก่อน ปึ๊บปึ๊บ โอเค easy เลย เดี๋ยวออกก่อนครบแล้วใช่ไหม เยี่ยมเราเก็บครบแล้ว เราได้ อะไรสักอย่าง เชี่ยเกมแม่งสุดจัดตบมือ เกมแม่งโคตรสร้างสรรค์ครับเหมาะกับเด็กเล็กมากผม หรือเปล่าวะแต่ผมว่าเหมาะอยู่นะอุ้ยกระตุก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  ผมว่าเป็นเกมที่เอาแป๊บนึงนะ รอให้หายก่อน โอเค มาหายแล้วกูหายกระตุกแล้ว ก็เป็นเกมที่เหมาะกับการเด็กอายุ10 ปีขึ้นไปประมาณนั้นนะครับเด็กเล็กก็เล่นน่าจะเล่นได้นะแต่ต้องมีผู้ปกครองมาคอยเล่นด้วยนะครับผมมันเป็นเกมที่เหมาะมากสร้างสรรค์มากครับเป็นเกมที่ดีจริงๆครับสุดยอดครับ เยี่ยมจริงๆครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อแมพไว้ใต้ description นะครับถ้าสนใจก็ไปตามกันได้นะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไปเจอกันใหม่ถ้าคลิปนี้ถึงยอดวิวถึงเกิน10เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะจับมาเล่น รูปที่เหลือต่อแล้วกันนะถ้าถึง10นะถ้าถึง10ถ้าไม่ถึง ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เล่นก็อาจจะเล่นให้แต่ก็ถึง10นะอย่างน้อยให้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย10วิวเองแค่10วิวเองก็สำหรับ part นี้ ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ See you next time guys เจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายวู้ฮู้